สวัสดีครับคุณผู้ฟังก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Y Story และพบกับเรื่องราวของเข้มกับเม่นใน EP ที่ 4 นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆครับที่ทุกคนให้ความสนใจแล้วก็รับฟัง ผมดีใจมากๆครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หลังจากที่มีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งต่อๆไปครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม อาจจะเป็นเพราะเราชอบ เราติดใจ หรืออะไรก็ช่างเถอะ แต่สำหรับไอ้เข้มแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่ บ่อยครั้งมันมักจะหาเรื่องมาค้างที่หอผมอยู่บ่อยๆ แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผมเองก็ชอบเหมือนกัน ทุกครั้งที่มันมาหา ผมก็รู้สึกดีใจครับ รู้สึกอุ่นใจ แล้วก็ไม่เหงาเหมือนเมื่อก่อน อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนให้ชวนคุย หรือชวนทะเลาะกันบ้าง มันก็สนุกดีครับ คืนนี้มึงไม่กลับหอหรอ มาทำไมนักหนาวะ ที่บ้านไม่มีที่นอนหรือไง ผมหาเรื่องมันก่อน ก็กูคิดถึงมึงอะ ทำไม นัดใครไว้หรอ มันก็กวนตีนกลับครับ แค่ถามเฉยๆ งั้นกูจะคิดซะว่าทำบุญสงเคราะห์ให้กับเด็กไร้บ้านกันละกัน แล้วมึงชอบไหมล่ะ หมายถึงว่าชอบมึงอะเหรอ เฮ้อ ไม่ใช่ หมายถึงชอบที่กูมาหาบ่อยๆ แล้วมึงล่ะ ชอบไหมล่ะ กูชอบดิ พูดอีกก็ถูกอีก ก็กูน่ารัก ใครๆก็ชอบ แหวะ จะอ้วกว่ะ ไอ้เข้มเบะปากใส่ผม ขณะที่ผมกำลังแยกเสื้อผ้าเตรียมจะไปซัก จู่ๆ ไอ้เข้มก็กระโจนเข้ามากอดผมไว้แน่น ผมพยายามดิ้น แต่มันก็ยิ่งรัดไว้ งั้นมึงก็เก็บความน่ารักแบบนี้ไว้ให้กูดูคนเดียวก็พอนะ ไอ้เข้มเข้ามากระซิบข้างหู คงไม่ได้หรอกวะ เพราะกูมันน่ารักมาก เก็บไว้คนเดียวเสียดายของแย่ งั้นกูก็จะกอดมึงไว้แบบนี้แหละ มันยังคงรัดผมไว้แน่น ปล่อย กูจะไปซักผ้า ไม่ปล่อย เดี๋ยวมึงไปน่ารักใส่คนอื่น โอเค โอเค กูจะพยายามไม่น่ารักใส่คนอื่น จริงนะ ไอ้เข้มยอมปล่อยผม ผมยิ้มแฉ่งกวนๆให้มัน กูฝากชุดนักเรียนด้วยดิ ไอ้เข้มทักขึ้นมา มึงก็ซักเองดิ มือก็มี ฝากหน่อยนะ ตัวเดียวเอง นะนะนะ โตเป็นควายแล้วก็ซักเองดิ ผมเดินหอบตะกร้าออกจากห้อง เพื่อที่จะไปซักร้านสะดวกซักด้านล่างหอ ส่วนไอ้เข้มก็หอบเสื้อมันวิ่งตามผมมา เอามาเดี๋ยวช่วยยก ไอ้เข้มมาแย่งตะกร้าผ้าจากมือผม ไม่ต้อง กูทำเองได้ ผมหันหนี ก็แล้วแต่ ก็ดี จะได้ไม่เมื่อย เมื่อผมได้ยินแบบนั้น ผมก็รีบวางตะกร้าลงเลยครับ ไอ้เข้มมองหน้าผมแล้วก็ถอนหายใจไปหนึ่งที ก่อนที่มันจะเข้ามายก เราเดินลงบันไดมาจนถึงด้านล่างมีทั้งร้านสะดวกซักและร้านสะดวกซื้อ มึงซักรอกูนะ เดี๋ยวกูแวะไปซื้อของแป๊บ ผมพูดพร้อมยัดถุงเหรียญใส่มือมัน เดี๋ยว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 แป๊บเดียวเอง ผมรีบเดินดิ่งไปที่ร้านสะดวกซื้อ สักพักหนึ่งผมกลับมาพร้อมกับมาม่าคัพ2ถ้วยและน้ำเปล่าขวดใหญ่1ขวด สิ่งที่ทำให้ผมงงคือไอ้เข้มนั่งอมยิ้มมองหน้าผม มีอะไรวะ เข้ามานี่หน่อยดิ มันกวักมือเรียก เออ มีอะไรก็พูดมา เข้ามาใกล้ๆ พูดดังไม่ได้ อายเขา ผมเดินเข้าไปใกล้และนั่งลงข้างๆมันด้วยความสงสัย ว่าไงครับ มันซักผ้ายังไงวะ กูทำไม่เป็น มันพูดด้วยสีหน้าจริงจังมาก ผมหลุดขำออกมา แต่ก็พอเข้าใจได้ แต่หนักกว่านั้นคือ มันชี้ไปที่ตู้ซักที่มันเอาผ้าเข้าไปไว้ แต่นั่นน่ะ มันคือตู้อบผ้า จากที่ผมขำแบบอมยิ้ม ตอนนี้ผมหลุดขำกลากเลยครับ ไอ้เข้มงงไปเลย จนคนอื่นก็หันมามองพวกผม ทำไมวะ มีอะไรเหรอ พูดตรงนี้ไม่ได้มึง เดี๋ยวมึงอายเขา ผมกลับมานั่งขำต่อ ก่อนที่จะไปหยิบผ้าออกจากตู้อบ แล้วไปใส่ตู้ข้างๆที่เป็นเครื่องซักผ้า ตู้เสียเหรอ ไอ้เข้มยังไม่รู้ตัวครับ จนมีคนข้างๆหยิบผ้าออกจากตู้ซักและเอาเข้าตู้อบ มันถึงจะรู้ตัว <laughs> ไม่เป็นไรมึง ไม่รู้ ไม่ผิดหรอก เข้ามานี่ เดี๋ยวบอก ผมพูดปลอบใจมัน พร้อมกับสอนมันซักผ้าซะเลย เฮ้ย อืดหมดแล้วเนี่ย ผมหยิบมาม่าครับให้มัน ขอโทษ ขอบคุณด้วย จะขอบคุณหรือจะขอโทษ ก็ทั้งสองอ่ะ ก็คนมันไม่เคยทำนี่หว่า แต่เครื่องซักผ้าที่หอนักกีฬากูซักเป็นนะเว้ย เชื่อ อย่าขำดิ กูไม่ได้ขำเว้ย เห็นมาม่าแล้วนึกถึงความหลังเนาะ ไอ้เข้มเปลี่ยนเรื่องคุยแก้เขิน เพ้อเจ้อ ทำไม คืนนั้นมึงยังวิ่งตามกูมาแย่งกูกินอยู่เลย พูดมาก รีบๆกิน ระหว่างที่เรานั่งรอผ้า แล้วก็กินมาม่า และนั่งเล่นเกมอีกสักพัก จนเสร็จ ในที่สุด แล้วก็ซักเสร็จ แล้วก็ขึ้นมาตากผ้าเสร็จแล้วครับ ไอ้เข้มทิ้งตัวลงนอนแผ่บนที่นอน สรุปมึงค้างที่นี่ใช่ ผมเอ่ยถาม ก็ถ้ามึงไม่สะดวกเดี๋ยวกูกลับไปค้างหอนักกีฬาก็ได้นะ ไม่ใช่อย่างนั้น ที่ถามเพราะว่ากลัวว่าที่บ้านจะเป็นห่วงมึงไง ที่บ้านอ่ะไม่ค่อยมีใครสนใจกูหรอก ไม่ได้ทะเลาะกับที่บ้านมาใช่ปะ โห ระดับนี้แล้ว งั้นเอามา ผมยื่นมือส่งให้มัน อะไร ค่าเช่า มึงจะมานอนฟรีไม่ได้นะเว้ย มึงต้องช่วยกูจ่าย ไหนจะค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าสบู่ ค่ายาสระผม ค่ายาสีฟันที่มึงใช้ด้วย ไอ้เข้มรีบลุกขึ้นมานั่งจ้องผมตาเป็นมัน ก่อนที่จะตบมือผมดังแปะ พร้อมกับดึงผมล้มไปทับตัวมัน งั้นเอาตัวกูมัดจำไว้ก่อนกันแล้วกันนะ พูดเสร็จมันก็นัวใส่ผมเลยครับ ผมพยายามดิ้นจนหลุด ไอ้หื่น ผมเอาหมอนข้างฟาดมันไปทีหนึ่งจนมันล้มลงไปและนิ่งไปสักพัก ผมตกใจรีบเข้าไปดูมันใกล้ๆ แต่กลับโดนมันหลอกครับ มันเอาหมอนฟาดผมคืนแรงกว่าที่ผมฟาดมันอีก กลับกลายเป็นว่าเราเล่นหยอกล้อกันเหมือนกับเด็กเสียงดังลั่นห้อง จนกระทั่งห้องข้างๆมาเคาะประตูเตือนพวกเรา เราทั้งสองจึงได้สงบลงและนอนกกกัน ราวกับว่าไม่ได้เพิ่งตีกันเสร็จ ช่วงเวลาแห่งความสุขผ่านไปเร็วเสมอ เวลาผ่านไปอีกเทอม 2 เทอม ปิดเทอมแล้วเปิดเทอมใหม่ ความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งสองดีขึ้นระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีสถานะใดๆที่ชัดเจนต่อกัน แต่นั่นก็ไม่ทำให้เรามีปัญหา เพราะเราคือคนที่พิเศษต่อกัน รู้ใจกันอยู่แค่2คน ในช่วงปิดเทอม ผมกลับไปอยู่กับครอบครัวที่ต่างจังหวัด แล้วก็ยังคงติดต่อกันอยู่เสมอ โทรคุยกันบ้าง ตอบสตอรี่ IG กันบ้าง และวันเปิดเทอมก็หวนมาถึงอีกครั้งหนึ่ง ในวันแรกของชั้นม.5 ของผม นั้นต่างกับปีก่อนลิบลับครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกลับรู้สึกกล้าขึ้นมาบ้าง รู้สึกห้าวนิดๆ แล้วก็คุ้นเคยกับสถานที่ ผู้คน ผมปรับตัวได้จนแทบจะกลืนเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่แล้ว แต่การเข้าแถวเคารพธงชาติในตอนเช้า ก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมากๆเหมือนเดิม รางวัลต้นแบบนักเรียนดีเด่น ขอแสดงความยินดีกับนายเดชา ปรเมธา นักเรียนชั้นม.6/1 ขอเสียงปรบมือ เสียงประกาศรายชื่อพวกเด็กนักเรียนดีกิจกรรมเด่นของรุ่นพี่ม.6 หลายสิบคน รวมทั้งพี่โบนัสด้วย ขึ้นไปรับเกียรติบัตรและยืนถ่ายรูปกับผู้อำนวยการ แล้วก็นั่นไงครับ นายเดชาปรเมธาที่ฝืนยิ้มเจือนๆอยู่ในกลุ่มคนกลางคนนั้นนะครับ ระหว่างที่ยืนฟังผู้อำนวยการพล่ามอะไรก็ไม่รู้ยืดยาว นายเดชา เอ้ย ไอ้เข้ม มันเอาแต่จ้องมาที่ผม และพยายามส่งยิ้มแบบที่เรารู้กันแค่สองคนให้กัน ผมก็ยิ้มตอบแล้วก็ยักคิ้วให้มัน มันก็ยักคิ้วตอบ แถมทำสลับทีละข้างขิงผมด้วย และมันก็ชี้นิ้วส่งสัญญาณให้ผมไปที่มุมตึกที่เฉพาะของเราสองคน เอาเป็นว่าเรารู้กันครับ มันพยายามกำลังจะสื่อว่าเลิกแถวแล้วมาหาหน่อยนะ ที่เดิมแป๊บเดียวคิดถึงมากๆ เอ๊ะ จริงๆมันก็แค่บอกให้ผมไปรอมันที่นั่นเท่านั้นแหละครับ ที่เหลือผมก็พูดไปอย่างนั้น เพื่อให้รู้สึกว่ามันดูโรแมนติกอะครับ หลังเลิกแถวแล้ว ผมก็ไม่รอช้าครับ ด้วยความที่ผมเองก็อยากเจอมันเต็มที ผมก็เลยไปดักรออยู่ที่มุมตึก ขณะที่มันกำลังเดินมาหาผม มันยิ้มโบกมือส่งสัญญาณมาแต่ไกลครับ ผมก็เตรียมที่จะโบกมือตอบรับ ทันใดนั้น เฮ้ย เพื่อนเข้ม ปิดเทอมเป็นไงบ้างวะ รุ่นพี่คนหนึ่งวิ่งเข้ามาโอบไหล่เข้ม อ้าว เออ ว่าไงต้า กูสบายดีมึง กูโคตรคิดถึงมึงเลยว่ะเพื่อนเข้ม ปิดเทอมนี้ไปทำอะไรมาบ้าง ไหนเล่าให้กูฟังหน่อยสิ กูก็ซ้อมบอลอยู่กับมึงนั่นแหละครับไอ้เหี้ย โห กูก็อยากมีอารมณ์ตื่นเต้นตื่นเต้นที่ได้กลับมาเจอเพื่อนบ้าง เจอหน้าพวกมึงตลอดทั้งเทอม กูละเบื่อ แล้วนี่มึงมาทำอะไรแถวนี้วะ อันแน่ กูรู้นะ ขณะที่พวกมันกอดคอกันเดินคุยจนมาถึงใกล้ๆผม กับจังหวะคำถามที่ได้ยิน ไอ้เข้มหยุดชะงัก และทำตัวเลิ่กลั่ก รู้อะไร มึงอะมั่ว กูแค่ผ่านมาเฉยๆเว้ย เอาน่า กูรู้ว่ามึงก็เซียน ดีเลย จะได้มีเพื่อนดูดหรี่ฮะ มึงหมายถึงบุหรี่เหรอ ก็เออดิ มามุมนี้ให้กูคิดถึงอะไรล่ะ ผมก็แกล้งๆชมนกชมไม้พร้อมกับแงนหูฟังพวกมัน เอ๊ะ นี่มันน้องวงโยปะ หน้าคุ้นๆ จู่ๆ ไอพี่ต้าก็หันมาทักผม วะสวัสดีครับพี่ พี่จำผมได้ด้วยเหรอ เฮ้ย จำได้ดิ หน้าตาน่ารักแบบเนี้ย เพื่อนพี่ชอบ แล้วเอ็งมาทำอะไรแถวนี้วะ ไปดูดด้วยกันเปล่า ไอ้เข้มยืนมองผมตาเขม็ง ดูดไรพี่ ทะลึ่ง กูหมายถึงบุหรี่เว้ย อะไรกันครับเนี่ย ทำไมวันนี้เจอแต่คนเลิ่กลั่กเต็มไปหมด ขณะที่พวกมันทั้งสองกำลังจะเดินผ่านไป ไอ้เข้ม มึงไม่ทักน้องก่อนเหรอ เมื่อก่อนเห็นมึงชอบแอลชอบแซว ก็นึกว่าจะรู้จักกัน ลีลาชิบหายมึงอะ รีบไปเร็วๆ เดี๋ยวก็ได้ขึ้นเรียนสายกันพอดี ขณะที่ไอ้เข้มเดินสวนผม มันก็เอามือมาสะกิดแขนผม ตอนเที่ยงตอนเที่ยง ไอ้เข้มพูดเปรยๆขึ้นมาเพื่อจะบอกผม แต่พี่ต้าก็ตอบสวนกลับไป ไม่เที่ยงดิ จะเอาตอนนี้ พวกมันทั้งสองเดินลับหายไปในซอกมุมตึก ผมก็เป็นอันเข้าใจครับว่าตอนนี้เราคงไม่เหมาะที่จะเจอกัน เฮ้ย ทำไมการเจอกันแต่ละครั้งถึงได้ยากเย็นแบบนี้นะ แต่มันก็ดีอีกแบบนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกตื่นเต้นดี แม่น เสียงมีมี่ลอยมาแต่ไกล เขาคิดถึงเม่นจังเลย นี่เขาจองโต๊ะใกล้ๆไว้ให้เม่นด้วย Thank you มี่ ผมลงไปนั่ง ไอ้แม็กก็เข้ามาพอดี ผมยกมือเรียก แต่ไอ้แม็กมองข้ามผมไป และวิ่งเข้าไปนั่งกระหนุ่งกระหนิ่งข้างๆกับมีมี่ ทำไมตัวเองมาสายอ่ะ ก็เขาตื่นเต้นจนนอนไม่หลับที่จะได้เจอตัวเองไง เขาคิดถึงตัวเองที่สุด เขาก็คิดถึงตัวเองเหมือนกัน <coughs> <coughs> ผมทำเสียงกระแอมสกัดพวกมันสองคน อ้าวเพื่อนเม่น มานานยังครับเนี่ย อ้าวเพื่อนแม็ก มองเห็นกูด้วยเหรอครับเนี่ย ผมกวนตีนมัน โอ้โหไม่งอนนะครับล้อเล่นนิดเดียวเอง อะไรของพวกมึงวะเนี่ย ยังไงยังไง ก็อย่างที่มึงเห็นแหละ เมื่อไหร่ยังไง ก็ช่วงปิดเทอมใช่ไหม มึงก็กลับต่างจังหวัด ติดต่อก็ยาก กูก็เหงา มันก็เหงา แล้วก็มีแค่อีมิมี่ มึง กู ไปไปมามาเหลือกูกับอีมิมี่ ก็นั่นแหละ นั่นแหละ มิมี่เสริม อะไรคือนั่นแหละวะ ก็นั่นแหละ แม็กตอบ นั่นแหละ มิมี่เสริม นั่นแหละ เออ นั่นแหละก็นั่นแหละ ไหนมึงบอกว่าไม่มีทางจะชอบอีมิมี่ไง กูพูดตอนไหน เงียบไปเลยเม่น เรื่องของเรามันจบไปแล้ว เราเริ่มใหม่กับแม็กแล้ว แกไม่มีสิทธิ์มาหึงเรานะ <sighs> ผมถอนหายใจพร้อมกับทำท่าหาหนังสือใต้โต๊ะ แต่แม็กเผลอแล้วเจอกันนะเม่น มิมี่เอนตัวเข้ามากระซิบข้างๆผม แต่ไม่ได้หันหน้ามาหา ก่อนที่จะเอนตัวกลับไป กูได้ยินนะอีมิมี่ ไอ้แม็กมองตาเขม็ง จนเวลาพักกลางวันมาถึง ไอ้เข้มได้ส่งข้อความเข้ามาหาผม และบอกว่าตอนเที่ยงมีประชุมทีมฟุตบอลฉุกเฉิน เลยจะขอเจอกันหลังเลิกเรียน แต่ตอนเย็นผมก็ดันมีประชุมวงโยเช่นกัน เราก็เลยตกลงกันว่า งั้นเราค่อยเจอกันวันอื่นก็ได้ครับ เอาละครับ งั้นทุกคนส่งตารางเรียนให้อ้อมได้เลย เดี๋ยวให้อ้อมเป็นคนจัดวางตารางซ้อมวงนะ เดี๋ยวผมมีธุระต่อ ยังไงก็ผมฝากอ้อมดูแลน้องๆด้วยนะครับ มาสเตอร์พูดเสร็จก็เดินออกจากห้องไป ทุกคน พี่มีข่าวจะมาบอกว่ะ อยากฟังข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อน ข่าวดี ทุกคนพูดขึ้นพร้อมกันอย่างพร้อมเพรียง <laughs> ข่าวดียังไม่มีอ่ะ คือ พี่ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย แต่ก็พี่จะบอกว่าต่อจากนี้พวกพี่จะไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาซ้อมด้วยแล้วนะ เอาเป็นว่าพี่ขอเป็นตัวแทนเด็กวงโยชั้นม.6 เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าพวกพี่ต้องเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยกันแล้ว พี่ก็เลยต้องทุ่มเวลาให้กับตัวเองมากมากขึ้น ต้องขอโทษด้วยนะ แต่พวกพี่จะพยายามหาเวลาเข้ามาส่องดูพวกแกเรื่อยๆเลยนะ ก็นั่นแหละ เหมือนว่าเรากำลังจะบอกลากันเลยเนาะ ฉันคงจะคิดถึงพวกแกมากๆเลย แล้วก็ปีนี้มันมีหลายๆงานเข้ามาแบบกระชั้นชิด ทางโรงเรียนก็จัดการอะไรไม่ทัน มาสเตอร์ก็จัดการอะไรไม่ทัน เราก็เลยพลาดค่ายรับน้องวงโยไป แต่ไม่เป็นไรนะ พวกพี่เตรียมรับเด็กเข้ามาแล้ว หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไป น้องๆจะเข้ามาซ้อม และรุ่นพี่ทุกคนจะต้องเป็นบัดดี้ติวเข้มให้กับน้องเครื่องของตัวเอง มีใครติดขัดอะไรตรงไหนไหมคะ ทุกคนไม่มีใครขาดอะไร แต่ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกเศร้าของการกำลังจะจากลากันอยู่ดี ผมกลับรู้สึกเหวงๆนะครับ ความคุ้นเคย ความเคยชิน ที่เคยเจอกันเกือบทุกวันตอนซ้อม ความสนุกสนานที่กำลังจะกลายเป็นความทรงจำ ปีก่อนผมอาจจะไม่ค่อยสนิทกับรุ่นพี่ที่จบไปแล้ว แต่ปีนี้เรารู้สึกผูกพันกันมากเลยครับ ผมจึงเดินเข้าไปคุยกับพี่อ้อม รุ่นพี่ที่สนิท เพิ่งจะเปิดเทอมเองเนาะพี่ เราก็จะเจอกันยากขึ้นแล้วใช่ไหมพี่อ้อม โห แค่นี้ทำเป็นเศร้านะแก ถ้าพวกฉันจบไป แกจะไม่ร้องห่มร้องไห้คิดถึงพวกฉันเลยเหรอ ก็มันเหววเหวนี่ ถึงพวกฉันจะไม่มีซ้อมแล้ว แกก็น่าจะมีรุ่นน้องเข้ามาใหม่ ความสนุกสนานก็จะเกิดขึ้นใหม่ เพื่อนใหม่ๆ คนใหม่ๆ พวกฉันมันก็แค่คนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ทิ้งไว้แค่เรื่องราวดีๆให้จดจำกัน จะว่าไปแล้วก็เศร้านะพี่อ้อม กว่าเราจะใช้เวลาเพื่อรู้จักกับใครสักคน กว่าจะสนิท กว่าจะรู้ใจ พอมันถึงวันนั้นแล้ว เราต้องมาบอกลากัน แล้วก็ค่อยๆห่างกันไป นี่แค่จิบจิบนะเว้ย แกยังต้องเจอและได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะ เช่นอะไรวะพี่ เดี๋ยวถึงเวลาแกก็จะรู้เองนะ ฉันก็ตอบแกไม่ได้เหมือนกัน งั้นผมคงต้องร้องไห้แน่ๆเลยเนาะ มันก็ไม่ผิดหรอก ถ้าวันหนึ่งแกจะร้องไห้เพราะคิดถึงใครสักคน หรือแกจะคิดถึงใครมากๆ แล้วไปหาไม่ได้ แต่ถ้าแกคิดถึงฉัน แกก็มาหาฉันได้ สมัยนี้แล้วโซเชียลมีเดียก็มี ฉันก็จะคอยอัปเดตเรื่องราวของแกอยู่ห่างๆ ผมก็เช่นกันครับพี่ เฮ้ย จะมาดึงดราม่าอะไรกัน ฉันแค่ไม่ได้มาซ้อม ฉันไม่ได้จะหายไปไหนสักหน่อย ยังไงก็ขอบคุณนะพี่ เรื่องทุกๆอย่าง ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ฉันก็ขอบคุณแกเหมือนกัน งั้นขอให้พี่สนุกเต็มที่กับม.ปลายปีสุดท้ายนะครับ Thank you ถึงแม้การจากลากันอาจจะเป็นเรื่องปกติและเกิดขึ้นเสมอๆในชีวิต แต่ผมกลับรู้สึกว่าเราไม่เคยชินกับมันสักที ผมยังคงรู้สึกวิววิวเหวงเหวง แล้วก็รู้สึกเศร้านิดนึง เมื่อที่เราต้องจากใครสักคน หรือว่าย้ายไปสถานที่ใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้จากเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาตั้งหลายปี แล้วก็ได้เข้ามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในกรุงเทพ เพื่อนใหม่ สถานที่ใหม่ ซึ่งมันก็อย่างที่พี่เขาว่านั่นแหละครับ เราจากคนเก่ามายังไงแล้วก็เจอคนใหม่ และสิ่งใหม่ๆก็เกิดขึ้น และถ้าผมไม่ได้มาเรียนที่นี่ ผมก็คงไม่ได้รู้จักกับไอ้เข้ม คนที่ทำให้ผมรู้สึกว่า รู้สึกมีความสุข รู้สึกสนุก รู้สึกตื่นเต้น รู้สึก เป็นคนสำคัญของมัน ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ ทุกครั้งที่อยู่กับมัน มันก็ทำให้ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆครับ ผมก็เลยเชื่อว่า ผมรู้สึกอย่างนั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมมาก ครับก็ขอจบ Ep.4 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ยังคงมีต่อ EP 5 ยังไงก็ขออภัยนะครับ หากว่าผมอัพช้า เพราะว่ามันหลากหลายขั้นตอนมาก ปัญหาหลักเลยคือ ปัญหาในการบันทึกเสียง เพราะว่าผมหาโอกาสได้ยากมากในการบันทึกเสียง แล้วก็ไป ตัดต่อเสียงอีก ยังไงก็ขอบคุณสำหรับผู้ฟังที่รอรับฟัง สำหรับผู้ฟังใหม่กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และผมจะดีใจมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ